เป็นอีกหนึ่งข่าวเศร้านะคะของคนบันเทิงหลัง Facebook ดาราภาพยนตร์แจ้งข่าวดาวร้ายชื่อดังปื๊ด กิตติ ดัสกร เสียชีวิตลงอย่างสงบ ดาวร้ายชื่อดังปื๊ด กิตติ ดัสกร หรือชื่อจริงตามบัตรประจำตัวประชาชนว่ากิตติ กลิ่นเกลี้ยง น้องชายของนักแสดงดาวร้ายชื่อดังดามพ์ ดัสกร เสียชีวิตอย่างสงบหลังป่วยเป็นอัมพฤกษ์จากอุบัติเหตุรถยนต์ตกคลอง เมื่อปลายเดือนกันยายนปี 2560 และถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลกลาง แพทย์ตรวจพบโรคแทรกซ้อนทั้งความดันเบาหวาน และที่สำคัญยังมีอาการอัมพฤกษ์ขาไม่มีแรงปากเริ่มเบี้ยว ต้องรักษาอาการอยู่ที่โรงพยาบาลระยะหนึ่ง หลังจากนั้นก็เลือกที่จะกลับมาพักฟื้นที่บ้าน ใช้วิธีการรักษาแบบทางเลือก จนในที่สุดก็ได้จากไปอย่างสงบเมื่อคืนที่ผ่านมา สิริอายุได้ 70 ปี โดยจะมีพิธีรดน้ำศพในวันนี้ 19 กุมภาพันธ์ เวลา 15 นาฬิกา ณ วัดเชิงหวาย
กิตติ ดัสกรได้เข้าวงการภาพยนตร์ก็เพราะตามดามดัสกรพี่ชายเข้าไปวังละโว ดามจึงฝากกับหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคล กิติจึงได้ทำงานเป็นฝ่ายศิลป์ของละโวภาพยนตร์ บางครั้งก็ได้แสดงเป็นตัวประกอบภาพยนตร์โทรทัศน์ด้วย เช่นเรื่องหมอผีต่อมาถูกทหารเกณฑ์ 2 ปี พอพ้นเกณฑ์ทหารก็กลับมาทำงานเป็นฝ่ายศิลป์ให้กับหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคล โดยเริ่มจากเรื่องมันมากับความมืด และเป็นตัวประกอบในเรื่องเทพธิดาโรงแรม ต่อมาหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลสร้างภาพยนตร์เรื่องผมไม่อยากเป็นพันโท เกิดขาดตัวแสดงจึงทำให้กิตติได้รับบทบาทดังกล่าว กิตติจึงเริ่มมีบทที่โดดเด่นมากขึ้นในเรื่องเทวดาเดินดิน จากนั้นเชิดทรงศรีก็นำกิติไปแสดงเป็นน้องชายของอีเรียมในเรื่องแผลเก่า กิตติจึงเริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้น
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight HD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ True Insight HD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ